สวัสดีครับ AO Phataraporn ครับ เส้นทางของชีวิตทุกๆคนปฏิเสธไม่ได้ครับ มันต้องมีคำว่าตัดสินใจในเส้นทางที่ต้องเลือกครับ วันนี้นะครับอ้อมีเทคนิคดีๆ มาฝากเพื่อนๆ ก็เรียกว่าเทคนิคการตัดสินใจนะครับ ในชีวิตของคนเรานะครับ เส้นทางตั้งแต่เราเดินมาตั้งแต่โตจนถึงสิ้นลมหายใจเลยก็ว่าได้นะครับ มันจะมีเรื่องราวที่เข้ามาพร้อม ๆ กันในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งมันทำให้เราต้องตัดสินใจ แล้วบางทีเราตัดสินใจไม่ได้กูจะเลือกอะไรดี เราเลือกพลาดทำยังไง เลือกพลาดไปแล้วทำยังไงเสียใจนะครับ เทคนิคนี้นะครับอ้อใช้มาตลอดนะครับ ในชีวิตก็คือ 1 เมื่อเรามีเรื่องราวนะครับ ที่เข้ามาพร้อมกันในระยะเวลาเดียวกันนะครับ เรื่องที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เข้ามา เราจะทำยังไงนะครับ เทคนิคก็คือสมมติมีเรื่อง A เข้ามานะครับ เรื่อง B เข้ามา เรามองเลยว่าถ้าเราเลือกเรื่อง A ลงไปนะครับ ดีที่สุดที่เราเลือก A ของเขาคืออะไร เรารับได้ไหม 2 ถ้าเราเลือก A เลวที่สุดแย่ที่สุดถ้าเราเลือกลงไป แล้วเรามาตัดสินใจพลาด เรารับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้ตัดสินใจได้เลย เหมือนกันถ้าเป็น B นะครับ ถ้าเราเลือกเรื่องราวของ B ถ้า B เลือกไปแล้ว ดีที่สุดเรารับได้ไหม ถ้าแย่ที่สุดเลวที่สุดของเรื่อง B เรารับได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับทุกเรื่องราวในชีวิตครับ เราจะไม่เสียใจกับการที่เราต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างณวันที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆ เข้ามาให้เราจำเป็นต้องเลือกนะครับ วันนี้เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม